ยามมื้อแลงค่ำๆเฮามื้อนี้เฮาก็สิมีอ่อมเขียดเนาะค่ะเนาะอ่อมเขียดใส่ผักอีหุ่ม อ่าเฮาก็มีหัวหอมมีสับสับเขียดให้มันละเอียดก่อนค่ะสับเขียดให้มันละเอียดเพราะว่ากระดูกมันมันโตน้อย <laughs> เฮาก็ต้องสับให้มันละเอียดเนาะค่ะเฮาก็ข้างหม้อไว้ทีนี้เฮาก็สิคั่วเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเอาลงคั่ว จ้ะเครื่องปรุงเฮาก็จะมีหัวหอมตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะ
หัวเลยนะคะ
จ้ะเฮาก็สิคั่ว ให้มันหอมให้มันสุกเนาะค่ะ อ่า อ่อม อ่อมเอ่อเขียด อ่อมเขียดเครื่องปรุงเขาก็จะมีข่าตะไคร้หัวหอม พริกเนาะค่ะก็สิมีขั่ว เขียดให้มันสุกก่อนแล้วเขาก็สิมีการปรุงรสเนาะค่ะมื้อนี้ยายสิแกงใส่หยัง
ใส่มาอีโฮลุม
โอ้ใส่หมากอีหุ่มเนาะค่ะเนาะใส่หมากอีรุมจ้า
ไปอีลุม
เขียดเฮาคั่วสุกแล้วเนาะค่ะพอเอ่อข่าตะไคร้มีรสหอมแล้วก็จะได้เอาผักอีหุ่มใส่เนาะค่ะใส่หม้อ ก็รอให้ผักอีหุ่มสุกเฮาก็สิมีการปรุงรส ค่ะผักอีหุ่มเนาะค่ะ ผักอีหุ่มนี่เฮาก็ใส่ได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะทั้ง แกงใส่ตำใส่ปลาทูเนาะค่ะปลาทูมาตำใส่ปลากระป๋องปลาแห้งปลาสด
ปลาดิ ปลาแห้ง
ได้ค่ะได้ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
ค่ะเป็น อาหารที่เฮาปลูกตาม หัวตามสวนเนาะค่ะ บ่ได้ซื้อได้หา ค่ะ แกงผักอีหุ่มใส่เขียดเนาะค่ะ ค่ะ
น้ำใส่ก่อน
พอคั่วให้มันมีรสหอมแล้วเราก็สิเอาน้ำมาเติมเนาะค่ะน้ำเติมให้ผักอีหุ่มมันสุกค่ะ ลงไปเนาะค่ะพอท่วมเป็นแกง แกงผักอีหุ่มใส่เขียด ค่ะทีนี้ก็รอให้ผักอีหุ่มสุกมีการปรุงรสค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ตามไปด้วยใบส้มป่อย
ส้มปล่อย
เพราะว่าจ้าเพราะว่ามันสิบ่เฮ็ดให้รสส้มหลาย
ส้มพอดี
ส้มพอดีเนาะค่ะเนาะสิบ่ส้มปี๊ดคือบักขามเปียกเนาะค่ะ จ้า
นี่อีห่า
อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะแกงผักอีหุ่มใส่เขียดน้อยเนาะค่ะเขียดตะนาบ้านเฮา ความเปรี้ยวก็คือเฮาใส่ใบส้มป่อยเนาะค่ะสิเพิ่มรสความเปรี้ยวบ่เปรี้ยวหลายเด้อค่ะ
ส้มพอดี
ส้มพอดี